สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพื่อนๆคงทราบกันดีนะครับว่า เยลลี่ลูกตานะครับมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นสมัยนี้ของเรามากเลยนะครับเห็นหลายๆคลิปหลายๆช่องนะครับและหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นช่องของผมครับที่ทำเกี่ยวกับเยลลี่ลูกตาแต่ที่ผมเห็นส่วนมากเลยนะครับเขาก็จะมารีวิวกินเยลลี่ลูกตากันนะครับวันนี้ผมเลยจะมาเสนอ มันก็คือ เตาแก๊สกับกระทะนะครับผม คือวันนี้นะครับเราจะมาทอดเยลลี่ลูกตาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ และผมก็จะมาลองชิมให้ดูกันเลยสดๆว่าเยลลี่ลูกตาเนี่ยถ้าเรานำไปทอดแล้วมันจะกินได้หรือเปล่าครับผม เราไปดูเลยครับ มานะครับก่อนอื่นเราก็ต้องจุดไฟก่อนนะครับอุ้ย ไฟครับผมเออผมลืมบอกมาเลยนะครับน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับอย่านำไปทำลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะตัวครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองทอดเหมือนไข่ดาวดูนะครับโดยการเพาะขอน้ำมันหน่อยมาแล้วครับใส่น้ำมันลงไปด้วยนะครับผมทุกคน ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เยลลี่เข้าไปเลยนะครับ ล้อเล่นนะครับผม <laughs> มามาเดี๋ยวเรามาใส่กันครับ เนี่ยทุกคนครับอุ้ย ไปแล้ว ครับ อือหือ
เหมือนไข่ดาวเลยอ่ะ
ไม่เหมือนนะดูดิมาฮะตอกต่อเลยครับ
ไม่ใช่ใครตอบทำไม
<laughs> มาฮะ
เฮ้ย
ร้อนนะ
เดี๋ยวพ่อช่วยมันจะสนุกแล้ว
มา แต่ไม่เร็วไปหน่อยใส่ลงไปอีกครับผมเยอะๆเลยฮะยังให้พอครับใส่ลงไปอีกครับอือหือ
โอ้โห แล้วอะไรมันออกเนี่ยเยิ้ม
ไส้มันฮะ โอ้โห ฮะ
ๆให้ลองชิมกันเหรอ
นี่แหละเออก็ได้เพราะเดี๋ยวขออีกลูกหนึ่งแล้วกันสองเอ้าติดมือฮะดูฮะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนไข่อันเนี้ยเหมือนจริง
เนี่ยฮะดูลูกตาทุกคน
เหมือนจริง อื้อหื
อือหือไข่ดาวเยลลี่ฮะ
อ
เหมือนช็อกโกแลตเลยฮะดูดิ ไส้มันอะ
ดูเยิ้มดูเยิ้มลาวาลาวา
โอ้ ชีสครับลาวาชีสครับเนี่ยฮะ ดู
เฮ้ยส่วนไอ้ส่วนที่เหลือดูไม่ได้
<laughs> หายไปไหนหมดแล้ว นี่นะครับคือส่วนที่น่าจะกินได้นะครับทุกคนมานะผมจะเอาแค่ลูกตาพอ นี่ฮะทุกคนครับ
ลูกตาสุกแล้วจะเป็นไง
นี่ฮะ อืม รสชาติก็เหมือนเยลลี่ปกตินะแต่แค่มันๆแล้วก็ ยืดเหลวๆอะ
ตกตกลงกินได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
ได้นะ
มันแข็งแล้วอะ
อืม
มันแข็งแล้ว
แป๊บเดียว
เนี่ยมันติดช้อนอะ
กินเยอะไม่ดีนะเด็กๆอ่ะ
อืม
นี่ทำไมน้ำตาลพอทอดแล้วเป็นสีดำอะดูดิ
มันไหม้ไงก็คือไฟมันแรง
อือฮึ ใต้สวยงามนะครับเราก็ต้องตกแต่งหน่อยนะครับผมอ่าเนี่ยใส่ตรงกลางฮะ
อือหือ
นี่ นี่ฮะ ตรงกลางเลยนี่นี่ตาสามสีครับทุกคนดูมันไง เมนูเมนูนี้นะครับผมตั้งชื่อให้ว่าสลามเยลลี่ลูกตาฮะแล้วจะมาท็อปปิ้งด้วย แยมสตรอเบอรี่นะครับผม อ่าสุดยอดฮะ กับอาหารภัตตาคารนะครับทุกคนดู เป็นไงเนี่ยน่ากินนะครับทุกคนฮะ นี่ฮะสุดยอดครับอุ้ยทุกคนครับแต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้นะครับ
อุ้ยมันเป็นงั้นอ่ะ
เฮ้ยนี่เหมือนผมจะสร้างเป็นปราสาทได้เลยเนี่ยคือมันแข็งดูดิ
น้ำตาลเลยนะ
ไม่ดูดิ
เออเยิ้มเลย
ติดช้อนเลยอ่ะ
อือหืออือหือ
เออดูดิอย่างยาวอ่ะ
อือหือ
ผมจะลองชิมตรงนี้ดูนะครับ
จริง
อะคืออย่างเหนียว
เฮ้ยดังก๊อบเลยอะอ๋อมันน้ำตาลพอมันแข็งแข็งตัวมันก็เป็นกรอบ
นี่ ทุกคนครับเหมือนเหมือนยืดได้เลยอ่ะ สุดยอดอุ้ยทุกคน เละแล้วจานตอนนี้เละแล้ว โอ้โหฟังครับฟังครับฟังฟัง
มันเหมือนน้ำตาลที่เอาไปปั้นป่ะ
ฟัง อือหือกรอบกรอบ
กรอบ
กรอบเลยอะ
อือหือ กลิ่นไหม้เต็มจมูกเลยครับตอนนี้
น้ำตาลที่ไป ไปปั้นน่ะนะไปปั้นเป็นรูปการ์ตูนอ่ะ
อืม
เพราะว่าจานมันจะใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่าสุดยอด
อุ้ยมันเหนียวมากเลยอุ้ย
ดูมันยืดฮะ
อุ้ย
นี่นี่ผมจะจับยืดนะ อือหือ
อุ้ย
โอ้ย
อือหือเหมือนอะไรสักอย่างอะดูครับว่ามันจะยืดได้ขนาดไหนฮะ
เอาจริง
มา อุ้ยขาดแล้วนะ
สูง
อู้ทุกคนมันคืออะไรครับเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ขนมแล้วฮะอุ้ยยังยืดได้อีกเนี่ย
สอดไส้ไม่แย่
สรุปว่ามันก็กินได้นะแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่กินครับผมเพราะว่า มันกินไม่ได้ครับทุกคนมันกินไม่ได้อะเอาละครับผมงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้านะครับผมจะมาทำอะไรกับเยลลี่ลูกกระต่ายอย่าลืมติดตามดูนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
กินดิคะรออะไร ทำแล้วต้องกินค่ะ
อ๋อคือมันมันอิ่มอยู่ไงอิ่มข้าวเที่ยงอยู่ครับแม่ยังยังไม่ย่อยเลย